สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักศึกษาชั้นปวช ปี 2 ทุกคนนะครับกับผมอาจารย์อดิศรกานุมานเป็นอาจารย์ประจำแผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรมและช่างกลโรงงานนะครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเรียนแบบฐานสมรรถนะของนักศึกษาชั้นปวช ปี 2 เราจะมาดูกันว่านักศึกษานะครับหลังจากที่เรียนไปแล้วได้ความรู้อะไรไปบ้าง วิชาที่ 1 วิชาอบชุบผิวโลหะ นักศึกษาได้ลงฝึกปฏิบัติงานจริง นักศึกษาได้รู้หลักการวิธีการเลือกวิธีการอบชุบ ให้เหมาะสมกับวัสดุที่จะนำไปใช้งาน หรือการเสริมความแข็งแรงให้กับผิวโลหะ และรู้จักวิธีการเลือกใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง รวมไปถึงกระบวนการขั้นตอนการอบชุบ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ นักศึกษายังได้ลงฝึกปฏิบัติงาน การทดสอบความแข็งของผิวโลหะอีกด้วย และในรายวิชาที่ 2 ก็คือวิชาผลิตชิ้นส่วนด้วยเครื่องมือกล 2 วิชานี้นักศึกษาได้ลงปฏิบัติกับเครื่องจักรกลจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลึง เครื่องมิลลิ่ง เครื่องเจาะ เครื่องเจีย เพื่อผลิตชิ้นงานให้ได้มาตรฐานตามที่แบบกำหนด และสุดท้ายนะครับก็หวังไว้ว่านักศึกษาจะนำความรู้ที่ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ